สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดือนพฤษภาคมปี 63 นะคะ truemove นะคะเขาก็มาแจกสิทธิ์โทรฟรีนะคะ 60 นาทีต่อเดือนนะคะ แล้วก็แจกอินเทอร์เน็ตฟรี 2 กิกฟรีทุกวันนะคะ ให้กับคนที่ใช้ซิม truemove นะคะ ทั้งซิมเก่าซิมใหม่ ใครที่ใช้ True นะคะ รับสิทธิ์ได้เหมือนกันหมดทุกคนเลยนะคะ คือสิทธิ์นี้เขาก็จะแจกช่วงโควิดนะคะ ก็ ต้องดูนะคะว่าเขาจะหมดสิทธิ์แจกเดือนไหนนะคะ ก็รีบๆกันหน่อยนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์นะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีรับสิทธิ์นี้กันเลยนะคะ ว่าต้องทำยังไงกันบ้าง ตามมาเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆทำการสมัครสมาชิก trueid ให้เรียบร้อยกันเสียก่อนนะคะ สำหรับใครที่สมัครแล้วนะคะ กดเข้าไปที่แอป trueid ได้เลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาหน้าแรกของ trueid แล้วนะคะ ให้ดูเมนูบนสุดนะคะ การรับสิทธิ์นะคะจะอยู่ที่หน้าหลักนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ให้เราเลือกกดรับเน็ตฟรี2กิกก่อนนะคะ โดยเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเจอแถบที่เลื่อนนะคะ กดรับเน็ตฟรี2กิกได้เลยนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเรา กด รับสิทธิ์อินเทอร์เน็ตฟรี2กิกแล้วนะคะ อันนี้แอดกดไปแล้วนะคะ เขาก็จะแจ้งขึ้นมาว่าขอบคุณที่รับสิทธิพิเศษ หมายเลขนี้ได้รับสิทธิ์ไปแล้วนะคะ แล้วสักพักนะคะ ก็จะมี SMS ยืนยันมาอีกทีนะคะ อันนี้นะคะ ของแอดได้รับสิทธิพิเศษไปแล้วนะคะ การรับสิทธิ์อินเทอร์เน็ตอันนี้นะคะ จะใช้งานได้ถึงเที่ยงคืนของทุกวันนะคะ ก็คือ 23.59 นาฬิกาของทุกวันนะคะ และวันถัดไปนะคะ เราก็ต้องทำการกดรับสิทธิ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะไปรับสิทธิ์โทรฟรีกันนะคะ ให้กดย้อนกลับค่ะ แล้วจะเห็นได้ว่า มุมซ้ายล่างสุดนะคะ จะมีเมนูคำว่าโทรหรือแชทอยู่นะคะ ให้กดเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ ก็จะขึ้นว่าโทรฟรีทุกเครือข่าย 60 นาทีต่อเดือนนะคะ กรุณารอ 1-2 นาทีก่อนการเริ่มโทรนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรา รอสักครู่นะคะ
หลังจากที่เราทำการรอไปสักครู่หนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะได้รับ SMS แจ้งมาว่าคุณสามารถเริ่มโทรบนแอป trueid ได้แล้วนะคะ ก็ให้เราทำการกลับเข้าไปที่แอป trueid อีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อเข้ามาหน้าหลักนะคะ ก็ให้เราทำการเข้าไปที่เมนูโทรหรือแชทเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่หลังจากเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะขึ้นว่า โทรฟรีทุกเครือข่าย 60 นาทีต่อเดือนนะคะ อันนี้เราสามารถโทรฟรีจากรายชื่อที่เรามีอยู่ด้านล่างนี้ก็ได้นะคะ หรือเราจะกด แป้น ที่เราจำเลขหมายได้ก็ได้นะคะ จะอยู่ด้านขวามือนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะที่แป้นนะคะ เมื่อเราเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ เราสามารถกดเลขหมายที่เราจำได้ และโทรออกเองได้ก็ได้นะคะ เช่น เราจะโทรไป call center นะคะ 1242 แบบนี้นะคะ อันนี้จะเห็นได้ว่า เป็นวินาทีเลยนะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากเราวางไปแล้วนะคะ เราก็สามารถมาเช็ค นาทีของเราได้เลยนะคะ จะเห็นได้ว่านาทีของเราจะเหลือ 59 นาที 52 วินาที ซึ่งจะหักตามจริงที่เราใช้งานไปจริงๆเลยนะคะ แอดก็จะมาอัปเดตจากคลิปซิมสามัญประจำบ้านที่เคยทำไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะมาบอกข่าวดีให้ คนที่ติดตามได้รู้กันนะคะ ก็คือการใช้สิทธิ์โทรฟรีผ่านแอป trueid นะคะ สามารถโทรผ่านทั้ง Wi-Fi นะคะ แล้วก็ cellular ได้ทั้ง 2 ระบบเลยนะคะ ซึ่งการทำคลิปครั้งก่อนนะคะ แอดบอกว่า โทรผ่าน cellular ได้เท่านั้นนะคะ นี่ก็เป็นข่าวดีนะคะที่สามารถโทรผ่านทั้ง Wi-Fi บ้านนะคะ แล้วก็ cellular ได้ทั้ง 2 ระบบเลยนะคะ ค่ะ การรับสิทธิ์โทรฟรีนะคะ 60 นาที แล้วก็อินเทอร์เน็ตนะคะ วันละ 2 กิก ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ